สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน สุภโชคยิงแล้วแถมลงเป็นตัวจริงซะด้วยครับ ในเกมนี้โค้ชมิชาได้ให้สุภโชคลงเป็นตัวจริงในศึกเลอแวงครับ หรือว่าฟุตบอลถ้วยนั่นเองครับ และในครึ่งแรกนั่นเองสุภโชคก็ทำให้มิชาต้องอ้าปากค้าง และลูกนี้ก็เป็นลูกที่สุภโชคยิงจากนอกกรอบเขตโทษ แต่ว่าไม่เป็นประตู แต่ก็ยิงได้ดีทีเดียวครับกล้ายิงกล้าเล่นมากขึ้นสำหรับสุภโชคในเกมนี้ที่ได้ลงเป็นตัวจริง ก่อนหน้านี้สุภโชคก็ยังไม่มีการทำประตูได้นะครับ แม้จะได้ลงเป็นตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้าง แต่ตัวจริงนั้นได้ลงในฟุตบอลถ้วยครับ แต่ว่าสุภโชคนั้นก็ทำแอสซิสต์ไปได้หลายต่อหลายครั้งนะครับ ในเกมก่อนหน้านี้ นี่คือไฮไลท์นะครับ และลูกนี้สุภโชคยิงจากนอกกรอบเขตโทษแหมน่าจะเป็นประตูซะเหลือเกิน แต่ว่าบอลมันโด่งข้ามคานไปครับ อือหือถ้ากดลงมาต่ำอีกหน่อยนะ โอ้โห ได้ลุ้นเลยครับ และลูกนี้ในนาทีที่แปดสุภโชคกระชากลากเลื้อยมาในกรอบเขตโทษแล้วก็ปั่นด้วยเท้าขวาบอลเบียดเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับ โอ้โห สุดยอด สุภโชควิ่งดีอกดีใจครับ โอ้โห นี่คือการปลดล็อกของสุภโชคสารชาติยิงได้แล้วครับ ในเจลีกถึงจะเป็นฟุตบอลถ้วยก็ตามทีครับ มันมีคุณค่าอันยิ่งใหญ่มากสำหรับสุภโชค สุภโชคได้ทำให้มิชานั้นเห็นแล้วครับ ว่าตัวเขาก็มีดีพอ นี่มิชาเป็นยังไงล่ะ ต่อไปในเกมลีกก็ให้สุภโชคลงเป็นตัวจริงบ้างนะครับ ไม่ใช่ให้ลงเป็นแต่ตัวสำรอง แล้วก็แถมให้เล่นนิดหน่อยก่อนจบเกม แล้วซากันโตสึก็มาได้ลูกตีเสมอนะครับ หลังจากที่สุภโชคสารชาติยิงไปในนาทีที่แปดนะครับ ครึ่งแรกก็จบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจบเกมก็เดินกลับเข้าห้องแต่งตัวครับ แล้วนี่คือวินาทีที่สุภโชคสารชาติเดินลงกลับเข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับ นี่ครับเดินเข้ามายังรอเลยครับ สุภโชคของเราทำประตูให้กับทีมได้ครับหนึ่งลูก ครึ่งหลังมาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าสุภโชคจะสามารถทำประตูเพิ่มได้หรือไม่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้หากชอบฝากกดถูกใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ